สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ โอ้ เหรียญเหี้ยมอาจารย์นกนะวัดเขาบางเหย ปี 40นะครับ เหี้ยมนะเหรียญเหี้ยม ด้านหน้าขยื่นนะองค์หลวงปู่ขยื่นหน่อยหนึ่งนะเอา400นะเอา400 บาทพอ เหรียญเหี้ยมอาจารย์นก400 บาท นี่กำลังเป็นที่ ฮือฮานะครับ เหรียญหลวงพ่ออีนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นปี27นะปี2527สร้างพระ สร้างรูปเหมือนหลวงพ่ออีปี27นะ2527เนื้อทองแดง ผิวมันปูนะครับหลวงพ่ออีสวยๆ เอา600นะครับ600 บาทเหรียญย้อนยุคแต่ประสบการณ์สูงมากๆนะครับหลวงพ่ออี พระพรหมนะครับหลวงปู่ศรีพระพรหมหลังแบบเนื้อขาปิ่นโตนะครับ พระพรหมหลังแบบหลวงปู่ศรีวัดสแกนะครับ พระพรหม เหรียญพระพรหมหลังแบบ จานเต็มนะครับ จานเต็มเหรียญเลย พระพรหมหลังแบบหลวงปู่ศรีวัดสแกนะครับ 1,000 บาท 1,000 บาท คุณแม่ชีบุญเรือนปี11นะครับพิมพ์เล็กนะหน้าตาติดชัด เอา700นะครับปี11หลวงปู่ทิมปู่โตะปลุกเสกนะครับมวลสารเก่าของคุณแม่ผสม เหรียญครบรอบ86 ปีหลวงพ่อดำวัดตุยงนะครับปี2522เนื้อทองแดงลมดำ เอา600นะครับ600 บาทเหรียญประสบการณ์สายใต้ เหรียญสามัคคีมีสุขนะครับรุ่นแรก หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ทองแดงผิวไฟสวยๆ เอา800นะครับ800 บาท สวยๆ หลวงพ่อกวยปี39นะครับหลังยันพร้อมกล่องนะพระสวยนอนกล่อง หลังยันหลวงพ่อกวยปี39ผิวประหลอดนะครับผิวสวยมาก เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดง ผิวสวยนะผิวออกประหลอดพระนอนกล่องมานานนะครับ ปี 39นี่ก็เป็นรุ่นย้อนยุคนิยมนะครับเอาสัก 7,500 นะครับ 7,500 บาท
สวัสดีค่ะ
สวยๆพร้อมกล่อง
ค่ะ อันนี้นะ พี่
เหรียญ มนต์พระการหลวงพ่อวิชัยนะครับมาแรงมากตอนนี้นะ แรงมาก ราคาขึ้นทุกวันเลยนะครับองค์นี้เลขโค้ด853นะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่น เนื้อทองแดง เหรียญมนต์พระการนะครับ หลังหนุมาน พร้อมกล่องนะเอา 1,500 นะครับเอา 1,500 เหลือเหรียญสุดท้ายแล้ว 1,500 บาท มนต์พระการหลวงพ่อวิชัยนะครับวัดหัวเด่น เหรียญหลักของสาย วัดหัวเด่นนะครับลูกศิษย์ หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อวิชัยยังมีชีวิตอยู่นะครับใครผ่านมาวัดหลวงพ่อก็แวะหา หลวงพ่อวิชัยได้นะครับ ใครมากราบหลวงพ่อกวยก็เลยมา แวะวัดหัวเด่นนะครับมา หาหลวงพ่อวิชัยได้นะครับศิษย์ที่เรียนตำราเดียวกับหลวงพ่อกวยนะครับใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ